สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำกระโปรงย้วย1วงกลมกันนะคะ เราจะใช้ผ้าหน้า 46 2 ชิ้นค่ะ ชิ้นละ 2 เมตร เราจะทำเอวอยู่ที่ 26 นิ้ว ความยาวอยู่ที่ 35 ใต้ขอบนะคะ อันนี้ชิ้นนี้เท่ากับ 2 เมตรค่ะ ความยาวอยู่ที่ 35 นิ้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะเอายาวกว่านี้ต้องซื้อผ้ามากกว่านี้นะคะ เรามาหาเอวกันเลยค่ะ อันนี้ริมผ้าประกบกับริมผ้านะคะ อันนี้คือ 2 เมตรค่ะ เรามาหาเอวกันค่ะ เอวอยู่ที่ 26 นิ้ว เราจะทำครึ่งวง 2 ชิ้นนะคะ กระโปรงย้วยออกมาแล้วก็จะเท่ากับ 1 วงไปงานได้นะคะ เอวอยู่ที่ 26 นิ้ว อันนี้เราทบผ้ามานะคะ 26 นิ้วครึ่งหนึ่งก็ 13 นิ้ว 13 นิ้ว อันนี้คือครึ่งหนึ่งเราก็จะหาอันเนี้ยให้ได้ 13 นิ้ว ก็จะให้ได้ 6 ครึ่งนะคะ ตรงเนี้ยเราจะให้ได้ 6 ครึ่ง แล้วฝั่งนี้ก็อีก 6 ครึ่งก็เป็น 13 นิ้วนะคะ เรามาลองเข้าๆดูค่ะ ประมาณ 4 นิ้วครึ่งนะคะเราเอาจากมุมเนี้ยค่ะ ประมาณ 4 นิ้วครึ่ง หาเอว แล้วเราก็ลองดูนะคะ ว่าได้ไหม 6 นิ้วครึ่ง พอดีค่ะ อันนี้ก็จะเผื่อเย็บตะเข็บนะคะ เพราะว่าจะเป็นตะเข็บข้างสองข้าง แล้วก็จะเป็นซิปข้าง อันนี้เพื่อนๆใส่ออกงานได้เลยนะคะ เพราะว่าจะบานมาก แล้วก็ยาว 35 นิ้ว เราจะตัดแบบเนี้ย เหมือนกันเนี่ย 2 ชิ้น ชิ้นนี้ 2 เมตร ชิ้นนี้ 2 เมตรนะคะ เราจะตัดเหมือนกันเลย จากตรงเอวเนี่ย เราเผื่อเย็บประมาณครึ่งนิ้วตรงชายเราก็ 35 นิ้ว ตัวนี้เป็นผ้าจอร์เจีย ยังไงเราเข้าขอบ เข้าซิป เข้าขอบเสร็จ เราก็ต้องขึ้นหุ่นวัดชาย เพราะว่าผ้าเขาจะนิ่ม เราก็ตัดไปเข้าๆก่อนก็ได้ค่ะ 35 นิ้วนะเราก็หมุนวนไปเลยค่ะ ก็เราทำแบบนี้นะคะ อีกชิ้นหนึ่งทำเหมือนกันเลยค่ะ เนี่ยจากริมผ้าเราก็ประกบริมผ้าขึ้นมาเลยค่ะ ก็เป็น2 เมตรนะคะ แล้วก็เอาอันเมื่อกี้เนี่ยมาทาบลงไปเลยค่ะ ข้างหน้าก็ครึ่งวง ข้างหลังก็ครึ่งวง ก็รวมเป็น1วงนะคะ เอวอยู่ที่ 26 นิ้ว ความยาว 35 นิ้ว เป็นตะเข็บข้างแล้วก็ซิปข้างค่ะ เราก็จับตรงเอวเนี่ย แล้วก็วนไปเลยนะคะ เพราะเป็นผ้าชีฟองยังไงเราก็ต้องขึ้นหุ่นอยู่แล้วค่ะ ถ้าเป็นสมัยก่อนเราก็จะเข้าขอบเข้าซิปเข้าขอบเสร็จเราก็จะไป จุ่มน้ำ แต่จุ่มน้ำเนี่ยขอบเราไม่ได้จุ่มนะคะ เราจุ่มเฉพาะช่วง ใต้ขอบลงมาจุ่มน้ำแล้วก็จะแขวนทิ้งไว้1คืน แล้วอีกวันนึงเราถึงจะมาวัด ความยาวให้ได้ เพราะว่าตรง ช่วงที่เขาตกเฉลียงเนี่ยเขาจะยาวถ่วงลง แต่สมัยนี้ก็ ไม่ได้ทำแบบนั้นแล้วค่ะ เพราะว่ามันจะใช้เวลาแล้ว บางทีงานเร่งเนี่ย มันก็จะไม่ทัน เราก็จะใช้รีดเอาค่ะ ใช้รีดฉีดน้ำรีดแล้วเราก็วัดขึ้นหุ่นวัดเลย มันก็จะประหยัดเวลา เอาอันนี้เราได้แล้วนะคะ2ชิ้น แล้วก็เอา ตะเข็บข้างเนี่ยค่ะมาเย็บ ไปไหน นี่ก็จะเป็น1วงนะคะ อันนี้เราก็จะเย็บข้างไปเลย อีกข้างหนึ่งเราก็จะ เข้าซิปนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเข้าขอบเอวอยู่ที่ 26 นิ้ว เดี๋ยวเรา ไปเย็บเสร็จแล้วเราก็จะขึ้นหุ่นให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ